สวัสดีจ้า พี่น้องปองไปสุขุสกนมื้อนี้ก็มาพอกับยายอุ๋ยเอเป้คนอุดรพัดถิ่นคนอีกคือเก่านั่นจ้ะเนาะยายอุ๋ยสิพามาเบิงสวนน้อยๆของยายอุ๋ยนะจ๊ะเนาะที่อยู่ดาดฟ้านะจ๊ะเนาะอยู่อยู่ระเบียงนะจ๊ะเนาะเฮาพื้นที่บ่หลายนะจ๊ะเนาะเฮาก็สามารถปลูก พืชสวนครัวได้ เฮาเฮาแบบว่าปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะ คือจังนี่บักเขือเทศเนาะจ้ะเนาะกำลังออกดอกงาม แล้วก็บักแตงยายอุ๋ยก็ปลูกบักแตงนำ แล้วก็บักเขือบักเขืออ่ายายอุ๋ยเมล็ด เพาะเมล็ดพันธุ์เองเนาะจ้ะเนาะบักเขือบ้านเฮา แล้วก็โหระพา อ่าสะระแหน่ อ่าแล้วก็บักเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็บักบวบบักบวบบ้านอ่าเมืองเดนมาร์กนี่แหละจ้ะแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ดอกไม้ต่างๆเนาะจ้ะเนาะ คือเฮ็ดให้มันร่มรื่นให้มีชีวิตชีวา ในบ้านเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เป็นการผ่อนคลาย เวลาเฮาเฮ็ดงานหนักๆมาเฮากลับมาบ้านเฮาก็ได้มาผ่อนคลาย กับสวนน้อยๆของเฮามันก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะดูแลให้น้ำเขาแล้วก็เห็นความ งอกงามของเขาการเจริญเติบโต เฮาก็ได้ดูแลเขาแล้วก็เฮาก็ได้มาเก็บมาเกี่ยวเวลาเฮาเฮ็ดกับเขาเนาะจ้ะเนาะมันก็มีความสุขอีกแบบนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีพื้นที่หน่อยก็สามารถคือเฮ็ดคือจั่งยายอุ๋ยได้นะจ๊ะเนาะเฮาบ่ต้องไปหาซื้อกินยาก อ่า ยามซัมเมอร์เนาะจ้ะเนาะอยู่เดนมาร์กนี่ ก็คือยายอุ๋ยสิเฮ็ดตลอดตอนนี้ยายอุ๋ยบ่มีที่หลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าได้ย้ายออกมาจาก อ่า บ้านสามีแล้วนะจ๊ะเนาะยายอุ๋ยก็ อยู่คนเดียวปัจจุบันนี้นะจ๊ะเนาะชีวิตเราต้องเดินต่อไปพี่น้อง คือไม่ย่อท้อนะพี่น้องได้เฮาต้องยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของ ถึงเฮาสิเป็นผู้หญิงเฮาก็สามารถทำได้ เฮาบ่ต้องไป อาศัยผู้อื่นหรือหายใจร่วมกับจมูกของคนอื่นนะจ๊ะเนาะเฮาก็สามารถ อยู่ได้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่าง มัธยัสถ์ ตามอัตภาพของเฮาแล้วเฮาก็สามารถมีความสุข อยู่ได้นะจ๊ะเนาะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะจ๊ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ไสคือกันนะจ๊ะเด้อ ดีใจยายอุ๋ยดีใจที่ได้มาพ้อกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนนะจ๊ะเด้อ นั่นล่ะเดี๋ยวยายอุ๋ยก็สิพาชมสวนน้อยๆของยายอุ๋ยตอนนี้มันก็ยังบ่ได้งอกงามเต็มที่เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มซัมเมอร์นะจ๊ะเนาะอากาศบ่ค่อยร้อนปานใด แต่ถ้าอากาศร้อนอีกจักหน่อยนี่ อ่า มันก็ความเจริญเติบโตมันก็สิ เจริญเติบโตขึ้นเร็วขึ้นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าอากาศหนาวมาโดนนะจ๊ะเนาะนั่นล่ะยายอุ๋ยก็สิพาเบิ่งนะจ๊ะเนาะว่า มันสิมีหยังแหน่เล็กๆน้อยๆจากอุ๋ยนะจ๊ะเด้อจากยายอุ๋ยค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นบะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะยายอุ๋ยก็สิปลูกบะเขือเทศ ไว้ฝั่งทางนั้นเนาะจ้ะเนาะเพื่อมันสิได้ ไต่ผนังขึ้นไปทางนั้นยายอุ๋ยก็สิดึงเอาเชือกดึงขึ้นไป อันนั้นก็บักแตงเนาะจ้ะเนาะแตงกวาเขาเอิ้นอยู่นี่เขาเอิ้นแตงโรงเรียนเป็นแตงบักแตงคือคล้ายๆบักแตงกวาบ้านเฮายายอุ๋ยมากินยายอุ๋ยบ่ค่อยมากิน หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ บักเขือเทศเนาะจ้ะเนาะผับเพาะพันธุ์เอง นี่ก็บักเขือเทศเนาะจ้ะเนาะยายอุ๋ยก็ปลูกต้นหอมไว้กินนำเด้อพี่น้องมันขึ้นดีดี เวลาเราสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรือต้มมาม่าเราก็สามารถ มาเด็ดออกจากนี้ได้มันก็สิขึ้นปงขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นั่นก็ เขาเอิ้นอิหยังก่อนพี่น้องบักบวบบักบวบ บักบวบเมืองนี่เด้อจ้ะเด้อ เวลามันขึ้นแล้วดกดกพี่น้องกินนำกับบ่ทัน อันนี้ก็บักพริกนะจ๊ะเนาะ อันนี้ยายอุ๋ยก็สิเพาะใส่ถุงไว้จั่งซี้นะจ๊ะเนาะ บักพริกโอ้ปีนี้ขึ้นบ่ทันพี่น้องเพราะว่ายายอุ๋ยเพาะช้า อันนี้ก็สิเป็นผักหัวผักกาดที่สำหรับตำมันรสมันคือบักมะละกอบ้านเฮาน่ะพี่น้องจ๋า เอามาเบิ่งทางนี้ มุมทางนี้นะจ๊ะเนาะมุมทางเทิงนี่ก็สิเป็นมุมของ อันนี้เป็น ผักขึ้นฉ่ายนะจ๊ะเนาะมันขึ้นซุปีพี่น้องมันขึ้นยายอุ๋ยปลูกจากปีกายนี่ อันนี้ก็ดอกไม้ยายอุ๋ยมาปลูกดอกไม้เนาะ นี่จ้า เดี๋ยวหลังจากนี้ยายอุ๋ยก็สิเก็บดอกไม้ที่มันแห้งแล้วจ้ะทิ้งแล้วจ้ะเนาะมันสิบ่ได้ญาติอาหารตัวอื่นอันดอกไม้อันอื่นมันก็สิผลิขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ ยายอุ๋ยกำลังซ้ำ ตะไคร้ไว้พี่น้องจ้าได้บ่กี่มื้อ อีกอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ ออกหากเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บักเขือเทศ นี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้มันใหญ่แล้วเนาะอันนี้คือ เอ่อ บักบวบจ้า เริ่มขึ้นหน่วย ดกเป็นตาได้พี่น้องจ๋าบ่ค่อยเห็นเนาะแสงแดด นี่อันนี้ยายอุ๋ยก็ ช่ำ ช่ำมีในน้ำเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เบิ่งใน YouTube นะจ้ะ เฮาสรรหาความรู้เอาเนาะนั่นล่ะ อันใดมีประโยชน์เฮาก็ไปหาเอาใน YouTube พี่น้องเฮาก็มาทดลองเฮ็ด ถ้าได้ผลดีเฮาก็เฮ็ดต่อไป อันนี้สะระแหน่ ขึ้นงามงามพี่น้องเอ้ยเขียวงามหลายออกยอด ยายอุ๋ยเด็ดยอด ยายอุ๋ยเด็ดยอด มัน แล้วยายอุ๋ยก็มาซ้ำในน้ำตรงนี้นะจ๊ะเนาะ นี่เบิ่งยายยายอุ๋ยสิให้เบิ่งมันขึ้น ปุ่นน่ะมันขึ้นหากแล้วพี่น้องจ๋า เฮาปลูกสะระแหน่หรือปลูกผักอย่างอื่นในสามารถปลูกในน้ำได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาเอาไว้กินได้ตลอดซัมเมอร์เลย ตลอดฤดูหน้าร้อน นี่ก็มาเบิ่งออกดอกเหลือง บักบวบพี่น้องจ้าบักบวบ อันนั้นก็บักบวบเนาะ นี่อูก็สิเฮ็ดให้มันไล่ๆกันคือบ่ให้มันได้ผลพร้อมกันมันสิกินบ่ทัน อันนี้ก็สตรอเบอรี่ ออกหน่วยแล้วพี่น้องจ้า ก็สิได้มาเก็บไปกินกับอาหารเช้าเนาะออกหน่วยแล้ว เป็นตาฮักตาฮักเฮ้อเฮ้อ สิละจ้า นี่ก็ดอกไม้แล้วก็ยายอุ๋ยก็ปลูกสะระแหน่ไว้ข้างนั้น ส้มบรรยากาศนะจ๊ะเนาะ เพื่อให้หายคิดถึงกัน เดี๋ยวจ้า บรรยากาศที่เขียวชอุ่ม ช่วงหน้าร้อนของเดนมาร์กนะจ๊ะเนาะ ก็ม่อมาให้พ่อคิด ฮอดคิดถึงกัน อันนี้ก็บักต้นบักเขือเนาะจ๊ะเนาะ ต้นมะเขือมันคือมีมันคือจังบักแตงแต่พี่น้องมันมานำกันแหม เออมาเบิ่งตอนมันใหญ่เนาะ เบิ่งดูมันมันอยู่ต้นเดียวกันที่พี่น้อง แล้วมันคือแปลกแท้วิ่งเงิดหลายหันสังเกตเบิ่งดีเด้ออันนี้บักเขือ มีหนามพร้อม นะกำลังออกหน่วย ตุปุติปิอยู่พี่น้องจ๋าดกดกดก บัดนี้มามาเบิ่ง ทางนี้ มันมันมัน มันงาติดกันนี่พี่น้องมันการติดกันพวกดูหั่นน่ะมันแยกออกมา หันมาเป็นบักแตงหวยลูกผสมตัวนี้ <laughs> เอาไว้ซ้ำนี้ด้วยพี่น้องจ๋าเอาไว้พอกับยายอุ๋ยใหม่พากันรักษาสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการร่ำร่ำรวยรวยเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า